ก็เป็นว่าคุยกันต่อไป หลังจากนั่งเสร็จ ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่ถึงเวลาสวดมนต์ กาแฟมันกวนทำให้ประสาทมึนงง ก็เลยนั่งหลับตาภาวนาดีกว่า ตอนภาวนาก็คิดว่าเราจะภาวนาบทไหนดีคำภาวนานี่ใช้ได้ทุกบททุกอย่าง อะไรก็ได้จับเข้ามามันก็เป็นเหตุเป็นผลหมดและมันก็มีผลเสมอกันหมด เพราะขึ้นอยู่กับกำลังใจ แต่ถ้าว่าก่อนที่จะภาวนาก็ได้ยินเสียงพระ คำว่าเสียงพระบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเสียงที่ก้องมาจากอากาศ เพราะว่าภาวนาบทนี้ จะเป็นที่ปลอดภัยของพระมหากษัตริย์พระบรมราชินีนาถและพระเจ้าลูกเธอทั้งหลาย ให้ภาวนาบทนี้เรื่อยไปเป็นปกติ ตลอดงาน ก็ใช้คำภาวนาบทนั้นถ้าถามว่าภาวนาบทนั้นว่าอย่างไงก็ขอไม่ตอบ เพราะว่าพระบอกเฉพาะองค์ ก็ความจริงก็เป็นบทภาวนาที่มีคนรู้จักกันมากๆ แต่ก็ขึ้นกับจิตใจ เมื่อจับอานาปานุสติกรรมฐาน กับลมหายใจเข้าออก ขอโทษอานาปาคือลมหายใจเข้าออกเขาภาวนา ทำไปเรื่อยๆจิตก็เริ่มเป็นสุข แล้วขอย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ว่าที่เต็นท์ที่พักข้างพระที่นั่งอัมอา จักรพรรดิพิมาน ที่นั่นมีทั้งน้ำมีทั้งมีทั้งหมากมีทั้งกระโถน พอมาที่นั่งจริงๆปรากฏว่าปีนี้ไม่มีกระโถนไม่มีหมาก ทุกปีเคยมี อันนี้เห็นจะเป็นระเบียบที่มีคำสั่งมาใหม่เพราะคนเป็นเจ้าหน้าที่สั่งไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวสั่ง ก็เวลาอยากน้ำมันก็เลยยังไม่ไม่มีน้ำจะกิน เวลาอยากจะบ้วนน้ำลายน้ำหมากก็ไม่มีจะบ้วนก็ไม่เป็นไรก็กลืน ขณะที่นั่งภาวนาไปพอจิตเริ่มเป็นสุข ก็ไม่ได้คิดไม่ได้กำหนดไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งหมดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันไม่ได้คิด ไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งหมด เห็นเทวดาองค์หนึ่ง มีสภาพแจ่มใสมากเห็นชัดเจนมากเหมือนกับเราเห็นกันเวลากลางวันเวลาอากาศเที่ยง มีรูปร่างผึ่งผายสง่างามมาก เครื่องทรงเป็นทองคำทั้งหมด และแพรวพราวไปด้วยเพชร ก็คิดว่าเป็นพรหมถ้าดูแล้วสภาวะของท่านคล้ายพรหม ถามว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็บอกว่าผมอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดีครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าชั้นปรนิมมิตวสวัสดีนี่มันเป็นสวรรค์ แต่ว่าท่านองค์นี้ลักษณะท่าทางของท่านเป็นพรหม ก็ถามท่านว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็ตอบว่าท่านอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี มองไปข้างหลังเห็นพระสยามเทวาธิราช ไม่รู้จะนับยังไงแน่นขนาดไปหมดในอากาศ นี่พระเป็นอำนาจบุญญาธิการของพระพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็พระสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระสยามเทวาธิราชเต็มพึบ ก็ถามท่านเทวดาองค์นั้นว่าท่านมีหน้าที่ยังไง ท่านก็ถามว่าเวลาที่นั่นท่านนั่งภาวนาท่านนึกว่ายังไง ก็ตอบว่าการมาคราวนี้ ก่อนจะมามีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ดี มีคนคิดปองร้ายในท่าน ด้วยวิธีการที่แยบยลที่คนคาดไม่ถึง ก็อยากจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นพระองค์มีบุญบุญญาธิการมาก พระมีพระเมตตาพระกรุณากับบรรดาประชาชนมาก ยากที่จะหาพระมหากษัตริย์ปฏิบัติได้อย่างนี้ ทรงเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างเพื่อประชาชน ทำทุกอย่างเพื่อความเจริญของประเทศชาติ ทำทุกอย่างเพื่อบุคคลในชาติปลอดภัยจากภัยสงคราม และทำทุกอย่างเพื่อความสันติสุขเพื่อความสามัคคีเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน เมื่อตอบท่านอย่างนั้นท่านก็บอกว่า ผมก็คนนั่นแหละ ที่มีหน้าที่ป้องกันพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็ถามได้ว่าท่านป้องกันองค์เดียวหรือ ท่านก็ตอบว่าเวลาท่านนึกท่านนึกถึงใคร ก็เลยบอกว่านึกถึงหัวหน้าความจริงพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเห็นว่าไหนปีแล้ว ก็ไม่ทราบว่าองค์ไหนที่เป็นหัวหน้าควบคุมความเป็นอยู่ความปลอดภัยของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวกับพระบรมราชินีนาถ ท่านบอกว่าในเมื่อท่านคิดถึงหัวหน้าก็ผมนี่ยังไงล่ะ หัวหน้าก็มาใกล้ท่านตอนจริงท่านมานั่งข้างหน้าคุยกันใกล้ชิดมาก ถามย้ำอีกทีว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านบอกว่าผมบอกท่านแล้วว่าผมอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัสดีเป็นสวรรค์ชั้นที่หก ก็พอดีเวลานั้นท่านสามบดีพรหมท่านท่านลงมา นั่ง ข้างขวาของเทวดาองค์นั้น ข้างซ้ายของอาตมา เมื่อท่านสามบดีพรหมมาก็ถามว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จะทรงปลอดภัยจากข่าวทั้งหลายไหม เพราะข่าวทั้งหลายเขามีมาหลายประการ แต่ว่าข่าวที่แนบเนียนที่จะต้องการสังหารพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่แนบเนียนจริงๆมีอย่างหนึ่ง ท่านไม่ขอพูดในที่นี้ ท่านสามบดีพรหมได้บอกว่าไม่เป็นไร ทั้งสองพระองค์จะปลอดภัย แล้วมองไปที่พระเทวดาองค์นั้น ถามท่านสามบดีพรหมว่าท่านองค์นี้เนี่ยเป็นพรหมหรือเป็นเทวดา ท่านสามบดีพรหมก็บอกว่าองค์นี้เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นพรหมก็พอดีพระอินทร์ท่านมาพอดีมานั่งกลาง ท่านบอกองค์นี้ไม่ใช่พรหมเป็นเทวดาเนื้อเหมือนผม ถ้าสังเกตเนื้อพรหมกับเนื้อเทวดานี่ไม่เหมือนกัน เนื้อเขาเนื้อของเทวดาเหมือนกับเนื้อที่มีผิวใส บางๆแต่เนื้อของพรหมเหมือนกับเนื้อแก้วเมื่อดูแล้วก็เหมือนกันจริงๆเนื้อของท่านสามบดีพรหมเหมือนแก้ว เนื้อพระอินทร์กับเนื้อเทวดาองค์นั้นก็เป็นเนื้อ มันเหมือนเนื้อเทวดาไม่ใช่ไม่หยาบเหมือนเนื้อคน เนื้อสวยสดงดงาม ก็เป็นว่าเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาชั้นประนิมจริง แต่ว่าแต่งตัวเครื่องทรงคล้ายกับพรหมมาก เครื่องประดับประดาก็เหมือนพรหม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในเมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จะปลอดภัยจากอันตรายตามข่าวที่เขาพูดกัน ก็มีความดีใจที่ท่านถามท่านท้ามหาท่านสามบดีพรหมว่า ตามธรรมดาวันงานของสมเด็จพระบรมราชินีนี่พระติดฝนทุกปี พอสวดมนต์ไปได้ครึ่งหนึ่งก็ตามและบางทีก็ตอนให้พรถวายพร ฝนตกหนักขนาดจะออกไม่ไหว ถ้าบอกไม่ปีนี้ไม่เป็นไรฝนไม่ตก จะตกตอนดึกเพราะเขาขอไว้ ถ้าเขาไม่ขอไว้ก็ตกเหมือนกัน เพราะฝนตกเพราะอำนาจบุญญาธิการของท่านทั้งสองพระองค์และเทวดามามากพรหมมามาก หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ถึงเวลาที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระเสด็จมา อาตมาก็ไม่ได้ลืมตา นั่งภาวนาเรื่อยไปคุยกับเทวดาไปตามเรื่องตามราว แต่คุยอย่างไม่มีสาระ ถ้าคุยเรื่องอะไรมั่งฟังมันจะยาวเกินไป